นี้นะครับนำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของงานแถลงข่าวครับในนามของท่านประธานในพิธีนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาจะเป็นเกียรติในการกล่าวถึงภาพรวมในการจัดงานนะครับและให้เกียรติในการกล่าวเปิดงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าครับ
ของจังหวัดสงขลาวันนี้ดิฉันรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้รับมอบหมายจากท่านเจษฎาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะเพื่อติดภารกิจในการประกอบพิธีของพระท่านพลเอกเปรมที่สวนสวนป่าเปรมติณสูลานนท์นะคะก็มอบหมายให้ ดิฉัน มาเป็นประธานในการแถลงข่าวงานสืบสานประเพณีไหว้พระจันทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องขอบคุณพวกเราทุกคนนะคะรวมทั้งสื่อมวลชนทุกท่านที่ได้มาร่วมในการแถลงข่าวในวันนี้ก็เป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข่าวสารที่ดีที่สุดกิจกรรมที่ดีที่สุดของเราจังหวัดหาดใหญ่ให้กับ พี่น้องประชาชน ทั่วทุกภูมิภาคได้รับทราบถึงประเพณีสำคัญของเรานะคะ
งานประเพณีไหว้พระจันทร์ได้จัดมาอย่างต่อเนื่องนะครับมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากมายทุกปี เป็นงานที่ยิ่งใหญ่สร้างความประทับใจนะครับให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักท่องเที่ยว ได้วางแผนเข้ามาเที่ยวในจังหวัดสงขลาทุกปีนะครับก็จะส่งผลทั้งด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอำเภอหาดใหญ่ นะครับอย่างดีขึ้นทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเราก็มีนโยบายที่จะส่งเสริมแล้วก็ผลักดันนะครับโครงการเพื่อให้จังหวัดสงขลาเนี่ยกลับมาฟื้นตัวโดยเร็วในการจัดงานกิจกรรมไหว้พระจันทร์ในครั้งนี้ทางอบจ.ก็ได้สนับสนุนเงินนะครับจำนวนเงินทั้งสิ้นหนึ่งล้านบาทนะครับเพื่อให้กิจกรรมดำเนินไปได้อย่างดี
เทศบาลนครหาดใหญ่ภายใต้การบริหารของทีมเราและสมาชิกทั้งหมดเนี่ยโดยอนุมัติเงินหนึ่งล้านบาทสนับสนุนโครงการนี้ ภายใต้ Power of หาดใหญ่ หาดใหญ่ไม่มีวันตายหาดใหญ่ Never Die เราได้คุยกับรัฐมนตรีพิพัฒน์รัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬา ว่าเราจะทำให้นักท่องเที่ยวมาขึ้นเรื่อยๆในครั้งนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สายมูของวัยรุ่นเนี่ยคนจีนเนี่ยถือว่าเป็น เป็นสายที่ ถูกวัฒนธรรมโดยแท้จริง
ในส่วนของภาคเอกชนผมในฐานะประธานหอการค้าขอเป็นตัวแทนของภาคเอกชนทุกองค์กรนะครับเพราะวันนี้มากันเยอะทีเดียว อยากจะเรียนให้ท่านทราบว่า หาดใหญ่สงขลาเราขณะนี้ เดินไปได้ด้วยดี การขับเคลื่อนดีมาก มีการทำกิจกรรมต่างๆสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรครับ เกิดจากทางจังหวัด เกิดจากอบจ เกิดจากเทศบาลนครหาดใหญ่ เกิดจากภาคเอกชนที่เราร่วมมือกันจับมือกันในการขับเคลื่อนทุกกิจกรรมนะครับไอ้ตรงนี้คือเป็นเสน่ห์ของจังหวัดสงขลาให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของทุกภาคส่วน
กระผมพิชัยวัฒนพยุงกุล เป็นนายกสมาคมไทยจีนจังหวัดสงขลา ผมต้องขอบคุณ ทุกๆท่าน โดยเฉพาะท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ว่า ท่านนายกเทศมนตรี ท่านตำรวจท่านมณฑลทหารบกสี่สิบสองและตระกูลแซ่ แล้วยังมีท่านฉัตรแก้วท่านลุงรัตน์ ท่านสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะ ไหว้พระจันทร์เป็นงานหลักของสมาคมไทยจีนจังหวัดสงขลา เรานับถึงวันนี้แล้วเราได้จัดมาห้าครั้ง ปีนี้เราก็หวังว่าเราให้จัดกันอย่างยิ่งใหญ่ เพื่ออะไรนะครับเพื่อกระตุ้นนะหาดใหญ่ของเราเพื่อการท่องเที่ยวเพื่อเศรษฐกิจของหาดใหญ่เรา
คืองานของเรานี้จัดในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกห้า นี้นะครับ จะมีไฮไลท์ของงานนี้เราจะมีสวนหย่อม จากเมืองจีน ที่จะทำอย่างสวยงามนะครับ ซึ่งจะเป็นการเชิญชวนรวมถึงจะมี การเชิดสิงโต นะครับ แล้วก็มังกรจากวัดยวนยะลา รวมถึงมีการประกวดเทพีดวงจันทร์ สองศูนย์สองสอง นะครับ แล้วก็มีขนมไหว้พระจันทร์ขนาดหนึ่งเมตร ซึ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ไม่ทราบว่าจะเป็นของในในกินเนสบุ๊กด้วยหรือเปล่านะครับ ซึ่งจะเป็นไฮไลท์ของงานในวันที่ สิบ กันยายน สองห้าหกห้า นี้ ท่านนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีการท่องเที่ยวและกีฬาจะมาเป็นประธานพิธีเปิด ซึ่งจะมีการออกร้าน ที่มีชื่อเสียงของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและก็จังหวัดใกล้เคียงด้วยนะครับ แต่ว่าขนมไหว้พระจันทร์ของภาคใต้นี่อร่อยที่สุดครับ คิดถึงหาดใหญ่ต้องคิดถึงวันไหว้พระจันทร์นะครับ ขอเชิญชวนให้ทุกท่านได้มาท่องเที่ยวหาดใหญ่ครับ